ก็หลังจากที่ผมได้ทำการเล่นเจ้าบัฟยูโรปิแต่งสีคอง 2024 ไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนก็มีหลายๆคนนะครับผมคอมเมนต์มาบอกผมนะว่าอยากจะให้ผมเล่นตัวละครที่แต่งสีเป็นเจ้าก็อดซิลล่า2024 กันบ้างนั่นเอง ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนเล่นตัวละครที่มีการแต่งสีเป็นเจ้าก็อดซิลล่า2024 กันบ้างนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของ kendyll นั่นเองนะแล้วก็จะเป็นผลงานการแต่งสีมาจากทางด้านของน้องอาร์ตี้นั่นเองก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการแต่งสีเจ้าก็อดซิลล่า2024 ตัวนี้ให้ผมนะครับนี่จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับโคตรเหมือนเลยแฮะซึ่งครั้งที่แล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเจ้าคองโลปิใช่ไหมแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรทุกคนเรียกว่า GodKendyll ก็แล้วกันนะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันดูแล้วไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่สำหรับชื่อนะแต่ว่าตัวละครก็ถือว่าแต่งสีแบบนี้ก็เหมือนก็อดซิลล่า2024 มากๆเลยนะครับผมโอเควันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปให้ดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นได้นานแค่ไหนแล้วก็เล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะครับผมนะก็หวังว่าจะไม่ตุยเร็วนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปลุยกันครับ let's go มาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Creature of Sonaria ในวันนี้นะผมพูดเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมแต่งสีเป็น Godzilla 2024 แบบนี้นะแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในหนังเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดุร้ายมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำการคิวแหลกกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะคิวได้กี่ตัวนั่นเองนะวันนี้นะเดี๋ยวเรามานับกันกันละกันนะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มาเกิดตรงนี้เลยนะครับผมบน map ตรงนี้นะแล้วก็เฮ้ยตรงนี้มีคนเยอะแน่นอนครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มที่จะหิวแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่สิหิวน้ำนี่หว่าเดี๋ยวกินน้ำก่อนแล้วกันตรงนี้ กินเข้าไปก่อนนะซึ่งตัวนี้นะครับผมก็คือตัว kendyll ปกติเลยนะครับผมนะใครที่อยากจะลองแต่งสีดูก็ไปลองแต่งสีตามนี้ได้เลยนะจะมีลักษณะที่ว่าเป็นสีดำอย่างนี้มีสีแดงบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีหลักๆก็คือจะเป็นสีชมพูม่วงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับเล่นตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีเป็น glimmer ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพลังแฝงเป็น speed ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นไงเท่ไหมคำรามทีนึงนี่โอ้โห โคตรสวยเลยนะครับแล้วก็ไปลงน้ำไปกันดีกว่านี่เผื่อจะเจอเทียแมทในน้ำนะครับผมไม่แน่ <laughs> ใครจะไปรู้ล่ะนี่ไปไปไปทุกคนเราทำการข้ามไปยังกลาง map ดีกว่านะถ้าอย่างนั้นตรงนี้มีคนแฮะไปดีกว่าไป let's go ไหนดูซิตรงนี้จะมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราออกไปตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะเราจะได้ว่ายน้ำไปนะเผื่อจะไวกว่านั่นเองนะครับผมนะดูซิมีอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้โอ้โหว่ายออกมาแล้วครับโอ้เฮ้ยเดี๋ยวปลาวาฬเจ็ดเคปลาวาฬสองตัวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามานะเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยทุกคนไม่ไหวแน่นอนเจอปลาวาฬสองตัวแบบนี้นะครับหนีเลยครับผมเป็นก้อน24ก็จริงแหละครับแต่ว่าหนีเลยเฮ้ยโคยคิโคยคิหนีก่อนเดี๋ยวไม่ไหวปึ๊บ หนีก่อนขึ้นบกก่อนหุ้ยปลาวาฬสองตัวเนี่ยจะอะไรไปสู้มันนะครับเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะตรงนั้นน่ะโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราอาจจะไม่รอดออกมาก็เป็นไปได้นะครับมันน่าจะมาเป็นคู่กันนะผมว่านะแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยมีลูก kendyll ตัวหนึ่งตรงนี้โอเคไม่เป็นไรนะครับนี่ดูดิเฮ้ยระวังนะเห็นอย่างนี้แล้วแบบโอ้โห มันอาจจะพุ่งมากัดผมได้ตลอดเลยนะครับผมบอกเลยนะซึ่งไปดีกว่าขออนุญาตไม่ยุ่งพุ่งหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหน่ากลัวจัดแล้วก็ตรงนี้มีตัวอะไรด้วยนะครับผมสักตัวหนึ่งนี่แหละแล้วก็โอ้โหปลาวานปลาวานเอ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ย โหน่ากลัวทุกคนวันนี้เข้ามาในเซิร์ฟมีตรงนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ๋อ Warden เปล่าวะตัว Warden เปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะยังเด็กอยู่นะแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อตัวนี้นั่นเองนะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล กัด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  เรียบร้อยครับผมหนึ่งทีแตกแต่ว่าไปก่อนเฮ้ยปาวานอย่ามานี่นะเว้ยอย่ามานี่นะเว้ยไปแล้ว <laughs> เฮ้ยอันตรายว่ะเราน่าจะสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับถ้าเราเข้าไปสู้ด้วยอ่ะถูกปะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โหวานดำวานขาวเลยอ่ะวันนี้สุ่มเซิร์ฟมาเจอวานน่ะคิดดูดิเราจะไปสู้ยังไงวะเนี่ยโอเคครับทุกคนและในตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนย้ายสถานที่มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาอยู่กันในด้านของกลาง map ตรงนี้กันบ้างนะซึ่งบอกตรงเลยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยคนก็ไม่รู้หายไปไหนหมดอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มาในสถานการณ์ที่แบบเป็นกลางคืนอีกแล้วนั่นเองโอ้โหอะไรวะเนี่ยซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อแต่งสีแล้วก็มี glimmer แล้วนะครับผมมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะเนี่ยดูอีกตอนกลางคืนนะครับก็จะมีลักษณะที่ว่าเป็นการเรืองแสงแบบนี้เลยนะโอ้โหซึ่งนะครับผมแต่งสีแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นแบบจุดเด่นได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าแบบใครเห็นเราแล้วก็แบบร้องว่าเท่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็วันนี้ก็คือผมบอกเลยว่ามันดูเงียบๆไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมไปเจอตรงนี้มานะครับทุกคนเป็นกลางทะเลทรายตรงนี้ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีคนอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลอง warp ไปกลางไอ้นี่ดูไหม warp ไปกลางบ่อน้ำตรงนี้เลยนะครับเผื่อเราจะเจออะไรบ้างเราจะได้แบบล่าเหยื่อแบบจัดเต็มกันเลยนะครับผมนะ <laughs> โอ้โหความคิดชั่วร้ายจัดน่าจะตรงนี้นะใช่ไหมเฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะเฮ้ยตัวอะไรอะติดสายฟ้าด้วยเหรอเฮ้ย warp ไปก่อนฟึบ warp ไปก่อนเฮ้ยไม่ใช่มัน warp กลับมานะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตรงนี้น่าจะมีคนแน่นอนทุกคนโอ้โห มี T-Rex ทุกคนกาโทคัส1ตัวแล้วก็มีทางด้านของอะไรวะเนี่ยโอ้เฮ้ยไอตัวบึงการครับผมคาโรตอส4ตัวแม่มาจะเป็นครอบครัวเลยนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้เจอวานอุ้ยมี5ตัวเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้เจอวานนะครับผมทีนี้มาเจอโคราตอสต่อนะครับผมนะเฮ้ยอะไรมันจะลำบากยากเย็นขนาดนี้วะเนี่ยวันนี้นะครับเจอเซิร์ฟแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะนี่แล้วก็มีทางด้านของอะไรเนี่ยตรงนี้ซิกมาถอกปะเฮ้ยมีซิกมาถอกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะซิกมาถอกกำลังออกลูกด้วยว่ะเป็นไงเพื่อนซิกมาถอก1ตัวนะครับนี่กำลังจะสร้าง baby อยู่นั่นเองแล้วก็โอ้โหวันนี้ก็จะมาเป็นแบบนักล่าสักหน่อยนะอดเลยอ่ะกลายมาเป็นแบบ มาดูคน roleplay กันเฉยเลยนะครับตรงนี้ก็คือมีครอบครัวก็คือ1นะครับมี2แล้วนะดูซิว่าผมตัวผู้ตัวเมียวะผมตัวผู้ว่ะเสียดายนะครับน่าจะวางรังไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยผมบอกเลยนะถ้ามันเดินไปทางนู้นนะผมได้เหยื่อแล้ววันนี้มาดิพ่อมันไม่สนใจหรอกพ่อมันนอนอยู่พ่อมันนอนอยู่ไปทางนู้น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 สวยสวยสวยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ใช่ดิไปทางนู้นดิไปทางนู้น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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางนู้นปิดทางแล้วอุ้ยฆาตกรเราเป็นตัวลักขโมยไข่นะครับหรือว่าเราจะกดข้ามมันแล้วเราวิ่งไปดีวะน่าสนใจนะมันน่าจะตามไม่ทันหรอกพวกเนี้ยเอาปะลองไหมลองไหมกดข้ามปุ๊บ กดข้ามปุ๊บกดข้ามปุ๊บวิ่งหนีครับนี่ลากเหยื่อไปกินลากเหยื่อไปกินดิหนีพ่อมันเลย <laughs> หนีพ่อมันเลยนี่ลากเหยื่อไปกินต่อลากเหยื่อไปกินต่อโอ้ยมันตีมันตีโอ้ย1,000ลากเหยื่อไปกินเฮ้ยบั๊กเหรอบั๊กทุกคนบั๊กโอ้ยชิบหายแล้วพ่อมันรู้แล้วพ่อมันรู้แล้วเฮ้ยลูกมันหายไปไหนลูกมันน่าจะติดบั๊กแน่นอนเลยเอาพ่อมันมาแล้วไปก่อนแล้วจังหวะนี้จากไดโนเสาร์นักล่าเหยื่อนะครับผมกลายเป็นตัวขโมยไข่เฉยเลยอ่ะผมเริ่มงงเลยนะครับที่พ่อมันรู้แล้วว่าพ่อมันมาแล้วว่ะเฮ้ยเราอ้อมดีกว่าเราอ้อมดีกว่าหรือว่าเราจะเข้าไปเปิดเลยทุกคนแบบเข้าไปเปิดกลางวงเลยอ่ะให้แบบวงแตกนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้น่าจะอยู่ด้วยกันแหละมีลูกกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยตัวสีดำทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยอะไรอ่ะ มีตัวแอบตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยเฮ้ย ดูซิเป็นไงนี่โหลูก2ตัวนะครับลูก2ตัวเมื่อกี้มีลูกตั้งกี่ตัวไม่รู้นะครับนี่แม่มันนั่งนี้นี่พ่อมันนะครับครบเลยเว้ยเฮ้ยครอบครัวสุขสันต์เหลือเกินนะแม่ เห็นแล้วไม่อยากจะไปยุ่งเลยนะครับแต่อุ้ยมันตีกันแล้วตอนนี้เอา อะไรอ่ะนั่นเฮ้ยพ่อแม่แม่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวแม่ฆ่าลูกตัวเองนั่นน่ะอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะงงเลยนี่พ่อมันมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องซุ่มโจมตีเหยื่อครับจังหวะนี้นี่ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมว่านะเรารีบวิ่งไปแล้วเราข้ามตรงนู้นดีไหม หรือว่ายังไงดีเพราะว่ายังไงอ่ะไอตัวพ่อแม่มันอ่ะตามไม่ทันอยู่แล้วนะทุกคนนะ นี่เราก็นั่งพักโอ้โหดูดิรู้สึกว่างานยากนะครับเนี่ยหรือว่า เราคาบไหมเราคาบแล้วเราพาลงเลยดีไหม เอาไหมเฮ้ยลงมาแล้วผมลงมาแล้วโอ้ยโดนโอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ลงมาเลยเวรกรรมเฮ้ยไม่ได้ลงมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ลงมาเลยเฮ้ยกด <laughs> โอ้ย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  โอ้โหไม่น่าลงมาเลยว่ะเสียดายจัดพลาดผมพลาดอย่างแรงเลยทุกคนโอ้ยไม่น่าลงเลยอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับว่าเสียดายจริงนะครับพลาดพลาดพลาดเอาใหม่เอาใหม่โอเคทุกคนเราก็กลับมาใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเมื่อกี้คือแบบโอ้โหทำไว้แสบมากเลยนะครับผมนะซึ่งก็ตรงนี้นะครับผมมันก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะครับแต่ว่าผมก็จะทำตามทริคเดิมเลยนะครับทุกคนก็คือการวาร์ปเข้าไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปตรงกลาง map เลยนะไปตรงกลางบ่อน้ำของมันตรงนี้เลยนะครับเราก็จะไปฆ่าลูกมันให้ได้นะครับเมื่อกี้นะเฮ้ยเห็นแล้วแค้นจัดๆเลยนะครับผมพลาดอย่างแรงเลยทุกคนหวังว่าจะได้ก็แล้วกันนะครับผมนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้แล้วก็ได้เมื่อจังหวะนี้ผมว่าเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหมามีกุ้งมีกั้งตรงนี้ด้วยนะครับอย่านะขอร้องอย่าตีผมนะอย่าตีนะเรามาเป็นมิตรนะถ้าตีเดี๋ยวค่อยกระโดดขึ้นไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยเราต้องเล็งลูกมันว่ะเฮ้ยลูกมันอยู่นู่นเอาไงดีวะนี่คือมันโตหมดแล้วแล้วก็คนเยอะมากทุกคนผมบอกเลยนะครับถ้าผมเข้าไปเปิดลูกมันเนี่ยยังไงผมก็น่าจะตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็โอ้โห อันตรายจัดนะครับแล้วก็ไอ้กั้งนี่มันจะตีเราก็ไหมก็ไม่รู้นะเราต้องยอมเสียสละแหละถ้างั้น นี่คือการล้างแค้นนี่คือการล้างแค้น นี่คือการล้างแค้นนี่คือการล้างแค้นเอาลูกมันก็ได้เว้ยลูกมัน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 ให้ได้ลูกมันสวย สวยเรียบร้อยแตกไหมไม่รู้แตกไหมอะลูกมันนะจังหวะนี้เอาสิเอาสิโอ้โหทันไหมทันไหมไม่รู้ทันไหมแต่ว่าหนีก่อนเอาลูกมันออกแน่เลยทุกคนไม่น่าทันว่ะโอ้ย เอ้ยเอ้ยทันไหมทันไหมทันไหมไม่รู้ทันไหมลงก่อนลงก่อนลงก่อนลงน้ำลงน้ำลงน้ำทันอยู่ทันอยู่โอเคสวย ถือว่าสวยเลยเกือบแตกเฮ้ยแต่ไม่แตกนะครับทุกคนเกือบแตกไปเฮ้ย warp ไม่ได้เหรอเฮ้ยประตู warp ใช้ไม่ได้เหรอเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ลูกมันออกหรือว่ายังไงวะผมไม่เห็นอะพลาดว่ะนะครับน่าจะได้แหละนะครับก็ถือว่า mission เราสำเร็จกันแล้วกันละกันนะครับเป็นการล้างแค้น <laughs> เฮ้ยหรือว่ามันกดออกก็ไม่แน่เอ้ยอ๋อมันคาบลูกมันหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้ยากมากเลยทุกคนนะเราจะทำยังไงดีวะเนี่ยให้ได้เจ้าตัวนี้นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่ากั้งก็ขึ้นไปเปล่าวะกั้งไม่ได้ขึ้นไปนี่หว่าเดี๋ยวเรารอรีเลือดไหมโหเกือบไปว่ะเกือบได้เมื่อกี้พ่อมันไหวตัวทันทุกคนแล้วก็พ่อมันก็จะลงมาแน่เลยผมว่านะกินน้ำก่อนเนาะซึ่งการเล่นแบบนี้นะครับทุกคนนะเราก็จะอารมณ์แบบเป็นสายแบบสอดแนมแม่เขาเรียกอะไรนะสายล่าเหยื่อแบบซุ่มโจมตีนะครับน่าจะไม่อยู่แล้วแน่เลยอ่ะ เอ้ยพลาดพลาดพลาดเมื่อกี้เกือบได้ว่ะพ่อมันไหวตัวทันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวดูซิยังอยู่เปล่าวะ ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่าไปไหนแล้วลูกมันยังอยู่ไหม เอ้ยลูกมันยังอยู่แน่นอนเลยน่าจะกดออกเมื่อกี้หรือไม่ก็น่าจะไม่อยู่แล้วนะตัวนี้เปล่าวะไม่น่าใช่แฮะ ปล่อยมันไปแล้วกันนะครับทุกคนนะถ้าอย่างนั้นนะคงจะฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับ Godzilla 2024 skin ตัวนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไม่ค่อยมีใครสนใจเลยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาเล่นกันสนุกๆกันแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม EP นี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกัน